คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวความน่ารักน่ารักของน้องยูจินกันบ้างค่ะแม้บอกเลยนะคะว่าน้องยูจินตอนนี้มีพัฒนาการที่ดีเอามากๆ แล้วก็ในทุกๆวันเองเนี่ยนะคะทางด้านของแม่เจนนี่ก็จะมีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะโพสต์รูปภาพรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆของลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องยูจินออกมาผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัวให้ FC แฟนคลับที่ติดตามน้องยูจินได้ดูกันค่ะเรียกได้ว่าแต่ละโมเมนต์ของน้องยูจินเนี่ยโอ้โหน่ารักน่าเอ็นดูเอามากๆเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมค่ะอย่างล่าสุดนี้เองนะคะก็มีคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจินที่ทางด้านแม่เจนนี่เองเนี่ยได้มีการเอามาโพสต์ลงทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะซึ่งคลิปนี้เลยคุณผู้ชมคะทางด้านน้องยูจินเองเนี่ยก็กำลังเดินมาหาหม่ามีเจนนี่แล้วทีนี้นะคะคุณแม่เองเนี่ยก็ได้พูดภายในคลิปค่ะบอกว่ายูจินเดินมาแล้วแม่เจนนี่ก็บอกลูกสาวนะคะบอกว่าขอบคุณค่ะสวยๆแล้วด้านลูกสาวอย่างน้องยูจินเนี่ยก็ยกมือขึ้นคุณผู้ชมพร้อมกับพูดด้วยนะคะว่าค่ะด้านแม่เจนนี่เองเนี่ยก็บอกลูกสาวด้วยนะคะว่าเอาสวยกว่านี้อีกแล้วน้องยูจินของเราค่ะก็บอกขอบคุณค่ะซึ่งคุณผู้ชมค่ะน้ำเสียงที่น้องยูจินพูดเนี่ยโอ้โหช่างน่ารักน่าเอ็นดูเอามากๆจริงๆเลยแหละค่ะแล้วทีนี้แม่เจนนี่เนี่ยก็ยังได้มีการบอกลูกสาวต่อด้วยนะคะบอกว่าหม่ามีคนสวยของยูยูคนเดียวทีนี้ด้านลูกสาวอย่างน้องยูจินเนี่ยก็ได้พูดตามแม่เจนนี่นะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดยูจินของเราเนี่ยกำลังจะเดินกลับไปค่ะแล้วน้องยูจินเนี่ยก็เหมือนจะเต้นนี่แหละแล้วก็ยกมือขึ้น bye bye แม่เจนนี่ด้วยทีนี้นะคะยูจินก็พูดขึ้นมาว่าจะไปเต้นเพลงนาลีแม่เจนนี่ก็มีการถามนี่แหละว่าไหนๆเต้นเพลงนาลีเนี่ยเต้นยังไงเรียกได้ว่าโอ้โหคุณผู้ชมคะช็อตนี้ของน้องยูจินเนี่ยเมื่อ FC แฟนคลับกดเข้ามาดูแล้วหาทางออกกันไม่ได้จริงๆทางด้านนะคะนาลิลลี่เองเนี่ยก็ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ด้วยนะคะบอกว่าน้องเต้นเต้นนั่นเองค่ะแล้วไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ FC แฟนคลับของน้องยูจินเนี่ยก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักน่ารักของน้องยูจินอีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจินกันค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆ เอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆ สวยกว่านี้อีก ขอบคุณค่ะ ย่อเข่าด้วยขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ มามิ คนสวย ของยูยู คนเดียว ขอบคุณค่ะอีกทีหนึ่ง คันตูดแล้วคะ จ้า ไปไหนจ๊ะ อ๋อ ไปเต้นเพลงนาลี่แบบนั้น ไหนเต้นยังไงนะ อ๋อ ยกตูดด้วย อ่ะ เต้นเพลงนาลี่ยังไง โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปดูลูกไป อยู่ในบ้านก็ได้เกือก